สวัสดีเจ้ากู้คน นี่เจ้า วันนี้ปาละอ่อนน้อยมาเล่นนะเจ้า ต๋อนเย็นบรรยากาศก็จะดีหน้อยนะเจ้า นี่เจ้า บรรยากาศจะร่มรื่น วันนี้บ่ปอมีคนเปิ้นมาออกก๋ำลังก๋ายกั๋นนะเจ้า มีบ่กี่คนบ่ดายเจ้า นี่เจ้า บรรยากาศโดยรอบก่ำลังร่มรื่นนะเจ้า เด็กน้อย เก้นครับ ทำไรครับ ครับ ระวังตกครับ ระวังตก เดี๋ยวตกนะครับ โอ้ มีสิงโตด้วย สิงโต มีสิงโตด้วยครับ โอ้ย มันกัดมือ มีฟันไหม หัวชนเลย สิงโตมีฟันก่อ ครับ ไงลูก ครับ ครับ เอาระวังเน่อ เดินดีๆ เดินดีๆ ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง นั่น บอกแล้วค่อยๆ ลง มันบ่ดีแล้ว มันเสียแล้วครับ โอเค มันเสียแล้วครับ เยียะหยัง เก้นเยียะหยัง อ่ะ เอาไปขึ้นปุ้นเลย อ่ะ ขึ้นขี่ปุ้นเลย ขี่ได้ก่อ ขึ้นได้ก่อครับ อุ้ย อุ้ย เอา โยก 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 อ่ะ โยกเลยครับ โยก โยก เออ โยกคนเดียวเลย ม่วนก่อครับ ครับอ่ะลูก
ครับ
ม่วนก่อครับ ครับอ่ะ ครับแหละ ไม่เอา ไม่เล่น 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 โอ้ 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 ขึ้นไปสุดๆ แหละ ขึ้นไปแหมได้ก่อ อะหยัง อะหยัง หญ้า โอ้ มันเป๋นหญ้า ครับ ปากู้คนมาแอ่วตี้อี้ก่อนเน่อเจ้า